แม่น้ำอเมซอนน่ากลัวแค่ไหน ทำไมเขาถึงถูกเรียกว่าเขตห่วงห้ามของมนุษย์ แม้แต่คนในท้องถิ่นก็ไม่กล้าลงไปง่ายๆ น้ำเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความน่ากลัวของแม่น้ำอเมซอน จริงๆ แล้วมันอยู่ไกลเกินจินตนาการของผู้คน มีกลุ่มเซตที่เคยถ่ายสารคดี บันทึกลูกวัวที่โชคร้ายตกลงไปในน้ำ ผลลัพธ์ในเวลาเพียงไม่กี่สิบนาที ถูกกินโดยสิ่งมีชีวิตในน้ำ เหลือแต่กระดูก ไม่ใช่แค่วัว สัตว์อื่น ๆ ที่สัมผัสกับน้ำ โดยพื้นฐานแล้วมันก็เหมือนกัน และผู้ร้ายที่มีพลังทำลายล้างเช่นนี้ มันคืออลูมิเนียมหินเหล่านี้ที่มีความยาวลำตัวเพียง 20 เซนติเมตร ปากของพวกเขามีฟันที่คมกว่าใบมีดอ
เขา
แรงกัดสามารถฉีกออกเป็นชิ้นนได้อย่างง่ายดาย เนื้อและเลือด และผู้ชายคนนี้ยังคงเป็นสายพันธุ์กลุ่ม เมื่อเหยื่อตกลงไปในน้ำ พวกเขาสามารถรวมตัวกันเป็นกองทัพแห่งความตายได้ทันที แบ่งให้สะอาด ถ้าเป็นตอนไม่ได้กินนาน ปิรันย่ายังกินเนื้อคน น่ากลัวมาก นักฆ่าอีกคนคือไดแอนแมน ปลาแถบยาวที่ดูไม่อันตราย อันตรายกว่านางเงือกมาก่อ เพราะมันปล่อยแรงดันไฟ 800 โวลต์ พลังงานของมันเทียบเท่ากับการจุดไฟถนน 300 ดวงพร้อมกัน มันปล่อยครั้งเดียว สามารถทำให้ผู้ชายที่โตแล้วเป็นอัมพาตได้ทันที การปล่อยอย่างต่อเนื่องอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ จึงจมน้ำตาย แม้แต่เคมานิวสีดำที่รู้จักกันในชื่อ Overlord of the Water มักโดนคนไฟฟ้าตกน้ำด้วย
Water.
ไม่ต้องพูดถึงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆ ภายใน 3 เมตรนั้นเป็นสถานที่แห่งความตาย รู้ว่าน้ำในแม่น้ำอเมซอนขุ่นมาก มนุษย์เป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจจับการมีอยู่ของแหล่งจ่ายไฟล่วงหน้า จึงอันตรายมาก ต่อไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ผู้ชายทุกคนรู้สึกหนาวสั่น ผู้ชายคนนี้มีความยาวลำตัวเท่านั้น ปลาไม้จิ้มฟัน 3 เซนติเมตร เรียกอีกอย่างว่าปลาแวมไพร์ พวกเขาสามารถดำดิ่งลงไปในน้ำและเข้าไปในแก้มของปลาตัวใหญ่
สถานที่
ยึดตัวเองให้แน่นด้วยหนามบนร่างกายของคุณ จากนั้นค่อยๆ ดูดซับเลือดในร่างกาย เนื่องจากขนาดที่เล็กกว่า ปลาไม้จิ้มฟันสามารถติดตามท่อปัสสาวะได้เช่นจึงเป็นกาฝากในร่างกายมนุษย์
กัน
แม้ว่าจะไม่เพียงพอที่จะคุกคามชีวิต แต่มันทำให้ส่วนตัวของเจ้าบ้านเจ็บปวดมาก่อน สุดท้ายเอาออกได้โดยการผ่าตัดเท่านั้น อาจมีแม้กระทั่งผลที่ตามมา ดังนั้นรอบๆแม่น้ำอเมซอน คนในท้องถิ่นจะตระหนี่เป็นพิเศษเมื่อฉี่ เพราะกลัวจะตกเป็นเป้าของปลาแวมไพร์ตัวนี้ ยกเว้นปลาเหล่านี้ นอกจากนี้ยังมีการกวาดอันดับต้นนนมากมายที่ซุ่มซ่อนอยู่ในแอมะซอนและรอบๆตัวอย่างเช่น
ผู้กินรอบ
Black Caiman ที่เราคุ้นเคยมากกว่า เขาอ้างว่าเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัวในอาณาจักรสัตว์ ปกตินอนอยู่บนน้ำไม่ขยับเขยื้อน ให้เห็นแต่ตากับจมูก หากไม่มีการสังเกตอย่างใกล้ชิด เป็นไปไม่ได้เลยที่จะค้นพบการโจมตีของเขา เมื่อมีคนเข้ามาในระยะการโจมตีของเขา Became an Evil จะเปิดตัวการโจมตีอย่างเด็ดขาด ใช้ไม้ลอยตายลากคนลงน้ำ แม้ว่าสถานการณ์นี้จะถูกน้ำท่วม หนียากเหมือนกัน ประการที่2คือมีซันเรนที่น่าสะพรึงกลัวที่ซุ่มซ่อนอยู่ในแม่น้ำ
ผู้ชาย
คนนี้เป็นเงินฝากออนไลน์ของโลก หมูที่ใหญ่ที่สุด ความยาวลำตัวสามารถเข้าถึงได้มากกว่า 10 เมตร แม้ว่าเขาจะไม่ได้พัฒนาพิษร้ายแรง แต่ใช้ร่างกายได้บดขยี้กระดูกของเหยื่อทันที แล้วกลืนลงไปอีกคำหนึ่ง แม้ว่ามักจะซุ่มซ่อนอยู่รอบๆแม่น้ำอเมซอน และไม่ค่อยมีความคิดริเริ่มที่จะยั่วยุมนุษย์ แต่ถ้าใครกล้าบุกเข้าไปในดินแดนของเขา หรือรบกวนการพักผ่อนของเขา แล้วผู้ชายคนนี้จะไม่สุภาพอย่างแน่นอน จะให้มันอยู่ตลอดไป ที่นี่นอกจากสัตว์อันตรายทุกชนิด Amazon และลียูไฮเต็มไปด้วยแนวปะการัง ไม่ตายและการไหลของน้ำที่ซับซ้อนหล่อ ความประมาทเล็กน้อยจะถูกกวาดเข้าไปในกระแสน้ำวน จึงถูกทุบด้วยหัวไม้ที่ตายแล้ว แม้จะไม่มีสิ่งมีชีวิตอันตรายอยู่ข้างหน้า แต่สภาพแวดล้อมการไหลของน้ำที่รุนแรงที่นี่ ลิขิตให้ไม่มีใครกล้าลงไปว่ายน้ำ ชาวอบอริจินที่อาศัยอยู่ในและรอบๆอเมซอน แต่น้ำนี้อยู่ด้วยกันมานับพันปี ประสบการณ์และบทเรียนจากรุ่นสู่รุ่น และทำให้พวกเขาเข้าใจ พลังของมนุษย์ต่อหน้าธรรมชาติ ไม่ควรพูดถึงเลย